สวัสดีครับ พบกับผมโอ Thai IndyGuitar อีกครั้งนะครับอ่าแล้วจากคลิปเมื่อกี้ที่ผมได้ทำการเล่นไปนะครับอ่าผมใช้ในตัวนี้ครับ ตัวกลองไฟฟ้านะครับ vermaan นะครับ อ่าทำการอัดคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นกลองไฟฟ้าที่ให้เสียงได้ใกล้เคียงกับกลองจริงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ เรียกว่าใกล้เคียงมาก เหมาะมากครับสำหรับงานการนำไปเล่นตามคอนเสิร์ตเล็กๆนะครับมินิคอนเสิร์ตนะครับตามไม่ว่าจะเป็นตาม community mall นะครับตามโรงแรมนะครับอ่าตามมหาลัยต่างๆที่ อ่าเป็นงานที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมาก อ่าขนขนไปก็ง่ายนะครับ ก็คือแค่แผ่นเดียวนะครับ สามารถพับใส่กระเป๋านะครับ พับใส่กล่องแล้วก็ นำไปเล่นได้เลยนะครับ แตกต่างจากของจริงนะครับ ของจริงนี่เวลาเราไปเล่นนี่เราต้องขนไปหลายๆใบครับ มีไมค์มาจ่อนะครับ อันนี้ไม่ต้องครับ เสียบตัวอ่า line out ไปเชื่อมกับ mixer หรือเชื่อมกับ notebook นะครับ สามารถ อ่านำไปบันทึกเสียงหรือว่าสามารถต่อลงมิกเซอร์เพื่อทำการ อ่าเล่นมินิคอนเสิร์ตได้ทันทีนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว มี Snare นะครับ มีตัว มีทอมสองอันนะครับ แล้วก็มี floor tom นะครับ มี Hihat นะครับ มีแฉสองอันนะครับ แล้วก็มีที่เหยียบด้วยนะครับ ที่เหยียบก็จะเป็นสำหรับ Hihat หนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับกระเดื่องอีกหนึ่งนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้าของ Thai IndyGuitar แล้วนะครับ รับรองครับว่า คุ้มค่าถูกนะครับ คุ้มค่าที่สุดนะครับ อ่านี้รับประกันเลยครับ ส่วน เสียงที่ผมบอกว่าให้เสียงได้เหมือนกลองจริงไง อ่า เดี๋ยวผมจะเอาไปเปรียบเทียบกับกลองจริงในสตูดิโอดูครับว่าตัวกลองไฟฟ้าของ vermaan ตัวนี้ครับจะให้เสียงได้ใกล้เคียงกลองจริงขนาดไหนไปดูกันครับ